ครับ สวัสดีครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ฝนกำลังมืดครึ้มจะตกนะครับ กำลังมืดครึ้มจะตก ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่ คาดว่าฝนจะเทลงมาแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็มาชมหลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ซึ่งมีปลาสวยๆ นะครับ ให้ดูนะครับ แล้วก็อีกสักครู่จะพาไปดูกบที่ได้ 2 เดือนนะครับ
ครับ ตอนนี้ฝนกำลังตกมาอย่างหนักเลยนะครับ ตอนนี้ทางตำบลกะหวัน อำเภอขุนหาญนะครับ ตอนนี้ตกหนักพอสมควรนะครับ ตกหนักพอสมควรอยู่ จากที่ไม่ตกมาหลายเดือนนะครับ ไม่ตกมาหลายเดือน ตอนนี้ก็จะให้พี่น้องดูกันสดๆ เลยนะครับ ตอนนี้สดๆ เลยครับ
ครับ หลังจากฝนตกมาอย่างแรงนะครับ เมื่อ 15 นาทีที่ผ่านมานี้นะครับ เล่นเอาน้ำขังตามซอยนะครับ เนื่องจากว่าฝนตกหนักนะครับ เมื่อสักครู่นี้ตกหนักมากเลย ตอนนี้ก็ ฝนก็หยุดตกบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่น้ำในซอยนี้ก็ยังไหลไม่หมดนะครับ ครับหลังจากฝนตกลงมาอย่างแรงนะครับ เราก็มาดู ที่หลังบ้านกันนะครับที่มาดูที่คอกกบกันนะครับ ตอนนี้ กบ นับได้วันนี้นะครับวันที่10กรกฎาคมนะครับก็ได้2เดือนพอดีนะครับ2เดือนพอดี ตอนนี้ก็ จะจับขายแล้วนะครับ จะจับขายแล้ว เดี๋ยวจะเอา รอบใหม่ลงนะครับรอบใหม่ลง ยังเหลืออีก เป็น บ่อกบอีกบ่อหนึ่งนะครับที่ เลี้ยงแบบ ธรรมชาติเอาไว้ดินนะครับอันนี้ก็เป็น บ่อกระชังบกนะครับบ่อกระชังบก โตแล้วนะครับ อายุได้2เดือนแล้ว ที่นำมาเลี้ยงนะครับ ได้2เดือนแล้วที่นำมาเลี้ยง ลงกบเมื่อวันที่10พฤษภา ถึง10กรกฎาคมก็ได้2เดือนพอดีนะครับ กบสวยๆนะครับตัวสวยๆ กำลัง น่ากินเลยนะครับกำลังน่ากินเลย ถ้า เอาไว้นานๆนะครับ กระดูกแข็งนะครับกินไม่อร่อย นี่กำลังน่ากินนะครับ ดูครับหลังจากฝนตกนะครับหลังจากฝนตก รู้สึกว่ากบนั้น จะดู ตื่นเต้น เป็นพิเศษนะครับเมื่อ ได้รับน้ำฝน ตอนนี้ เขาตื่นเต้นมากนะครับ ก็ให้อาหารนะครับ อาหารเช้าก็ ตอนนี้ก็เวลาก็ประมาณสัก 12 นาฬิกานะครับ 12 นาฬิกา วันนี้ให้กินสายๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่า ฝนตกนะครับหลังฝนตก เขาก็ จะเล่นน้ำฝนนะครับตามธรรมชาติของกบ นะครับตามธรรมชาติของกบ ที่ โตเร็วนะครับให้หัวอาหาร กบโดยเฉพาะนะครับ ดูครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ ตัวเล็กก็มีนะครับ ตัวเล็กก็มีโตไม่ทันกันนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะกินอาหารไม่ทันเขาหรือว่า เขา จะโตแค่นี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตามที่เคยเลี้ยงมาบางรุ่นก็ โตมากนะครับโตมาก3ตัวอย่างนี้ก็ตกไปกิโลกว่านะครับกิโลกว่า อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก4หรือ5ตัวนะครับ กำลังพอกินเลยนะครับกำลังพอกินเลย กระดูกอ่อนๆนะครับเอา ไปผัดเผ็ดนะครับเอาไปต้ม หรือเอาไปตำน้ำพริกก็อร่อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีทั้งบรรยากาศฝนตกมีทั้ง บรรยากาศ ที่ดีนะครับบรรยากาศที่ดี หลังฝนตกก็มืดครึ้มสลึมสลือทั้งวันนะครับวันนี้ครับผม